สวัสดีครับพี่น้องมา วันนี้ อะไรเนี่ย เป็นคอนโดเลยหรือวะนี่มันนี่ เป็นคอนโดเลยเหรอนี่ อะไรเนี่ย โทษโทษโทษ ช่วย ปลาเข็มเสลียมปลาแตง นี่นี่ เอาเป็นพริกอ่องด้วย ให้กินพริกอ่อง หัว ไข่ต้ม อ๋อน้ำพริกปลา มา มีอย่างเรากินนะเนาะ กินเพื่ออยู่ครับไม่อยู่เพื่อกิน <laughs> อู้ดีขนาดนั้น เข้าสีสันมันงามนะครับ มันผสมเข้าเข้าดำ ไงโอดเลยพี่กโลก จัง ต้องบอกพริกอ่อง มีผักเล็กหรอ แต่ตัวนี้ก็คือละครับ โอดเลย อืม ผักเค็ม กับตัวเลี้ยงมาแล้วรสชาติเป็นไงเลี้ยงผมแต่ก็ได้รสชาติอร่อยอร่อยครับ
เราก็จะเหมือนกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าเราทำกรรมดีแล้วทำไมไม่รวย เราทำกรรมดีมีคนด่าด้วยเราทำกรรมชั่วเราก็รวย แล้วก็มีคนสรรเสริญด้วยเพราะว่าแต่เอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ผลกรรมแท้จริง มาเรียกว่าเป็นผลของกรรม เมื่อคิดแล้วมันก็ ก็สับสนไปหมด อย่างว่าพระองคุลิมา เป็นพระอรหันต์แล้วออกจากกรรมแล้วสิ้นกรรมแล้ว แต่ไปที่ไหนยังมีคนเอาก้อนหินขว้างอยู่เรื่อย นั่นหมายความว่าอย่างไร ในชาวบ้านเขาก็พูดว่า พระองคุลิมายังไม่สิ้นกรรมแต่พูดมายังไม่สิ้นกรรม แล้วไปที่ไหนชาวบ้านเราหินก้อนหินขว้างอยู่เรื่อยทำอันตรายเรื่อยแต่โดยเนื้อแท้นั้น